สวัสดีครับขอต้อนรับและก็นำพาคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศรายการรอยยิ้มสุขภาพกับผมหนุ่มยศสุนทรนะครับวันนี้เดินทางมาที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนพบปะกับคุณลุงท่านหนึ่งนะครับมีปัญหาสุขภาพหลายอย่างนะครับก็เกือบจะเป็นศูนย์รวมโรคเลยก็ว่าได้นะครับโรคหนักต่างๆนี้ครับอยู่ที่ตัวของคุณลุงทั้งหมดเลยนะครับวันนี้เราจะมาติดตามดูว่าหลังจากที่คุณลุงดื่มสมุนไพรคาวตองแม็กไปแล้วสุขภาพดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ไปบอกต่อกับใครบ้างนะครับก็มาติดตามไปพร้อมๆกันเนาะ นะครับวันนี้นะครับหนุ่มยศสุนทรก็เดินทางมาพร้อมกับคุณชายคาวตองนะครับหนุ่มหน้ามนคนลำสะแทดก็ขอเชิญแนะนำตัวแล้วก็ทักทายคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยครับ
สวัสดีครับผมชายคาวตองแม็กนะครับ ดีใจครับที่ได้มาที่อำเภอลี้นะครับสัมภาษณ์ลูกค้าร่วมกับหนุ่มยศสุนทรนะครับ เชิญหนุ่มยศสุนทรสัมภาษณ์ต่อได้เลยครับ
โอเคเลยครับผมก่อนอื่นนะครับก็ขอเชิญคุณลุงแนะนำตัวเองก่อนนะครับคุณลุงชื่ออะไรครับลุง
ชื่อศรีปัญญาแดง
ลุงศรีเนาะ
ลุงศรีปัญญาแดง
ปัญญาแดงนามสกุลนะครับครับคุณลุงศรีตอนนี้อายุกี่ปีแล้ว
58
58 ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่อะไรนะครับคุณลุง
66
66หม
หมู่14
ู่ 14เนาะ
หมู่14 ตำบลแม่ตื่น
อันนี้คือหมู่บ้าน
หมู่บ้านหมู่14
ครับหมู่ 14นี่คือบ้านอะไรนะครับ
หมู่แม่เทย
บ้านแม่เทย
ครับ
ตำบล
ตำบลแม่ตื่น
อำเภอ
อำเภอลี้จังหวัดลำพูน
จังหวัดลำพูนนะครับก็ปกตินี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับคุณลุง
ทำไร่ทำนา
ทำไร่นะครับไร่ข้าวโพดนี้เหรอครับ
ไร่ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพด ฮะ
ไร่กระเทียม
อ๋อกระเทียมก็มีเหรอ
ทำนา
ครับกระเทียมนี่ผลผลิตดีไหมครับที่นี่
ดี
ครับ ก็คุณลุงศรีเองนี่นะครับมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะเห็นบอก
ครั้งแรกก็เป็นไต
ตอนแรกนี่เป็นไต
โรคไตเป็นไตเรื้อรัง
เรื้อรังมาได้
ไตเรื้อรัง
เรื้อรังมาได้เป็น 10 ปี10 ปลายปีแล้วก็
ประมาณ10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
ที่เป็นมาเนี่ย
เป็นนะ
13 ปีแล้ว
โอ
เป็นไฮไฮเป็นไฮไฮอยู่เลยบวม
้ ครับ แล้วก็นอกจากไตเรื้อรังก็มีอย่างที่สองอีกนะครับคืออะไรนะครับ
ความดัน
ความดันโลหิตสูงโอ้แล้วก็3มีไหมครับ
เบาหวาน
เบาหวานก็เป็นอีกนะครับ4เป็นอะไรครับ
รูมาตอย
รูมาตอยก็เป็นอีก
ลงมาด้วยลูกมาอย่างก็
ฮะ
หัวใจ
ครับรูมาตอยแล้วก็เป็นอะไรอีกมีไหม
เลือดอย่างก็ไปเลี้ยงหัวใจแบบปอ
หัวใจ
อ๋อเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอก็คือไขมันอุดตันใน
ไขมัน
ไขมันอุดตัน
หัวใจ โอ้โห
เป็น
ครับ
เป็นหลายอย่าง
เอาเป็นว่าเริ่มต้นจากไตเรื้อรังก่อนแล้วกันนะครับมันทุกข์ทรมานยังไงบ้างไตเรื้อรังเราเนี่ย
ทำงานไปมันรู้สึกว่า มันจะบวมขึ้น
บวมขึ้น
บวมขึ้น
บวมขึ้นที่ไหนครับลุง
ไม่เกี่ยวอะ
บวมทั้งท้องทั้งหน้า
บวมตามท้องบวมตามหน้า อ๋อ
แล้วมัน
แข่งขันให้ยก
เตียนแขนขานี่บวมเยอะไหมลุง
ขึ้นน้ำหนักประมาณขึ้นมาประมาณ15 กิโล
จากน้ำหนักปกติขึ้นไป15
จาก
กิโลตอนนั้นนี่น้ำหนักที่มันบวมนี่เท่าไหร่ครับลุง
62
62ปกตินี่หนักแค่
ปกติ57ตัว 47
57 47โอ้
แล้วมันต่อยมาทำงานหมอว่า
คือตัวนี้บวมใหญ่เลยเหมือนกันเถอะ
บวมใหญ่
บวมหน่อยแล้วก็ได้
โอ้โห แบบนี้เดินไปไหนมาไหนลำบากไหมเนี่ย
บ่
ทำงานลำบาก
เดินมาได้เตี่ยวก็นุ่งไม่ได้
เดินเตียวก็ได้พูด
อืม
มัน
แล้วชุกไปได้
อืม
เป็นที่ปุ่มหน่อย
ครับ พุงก็ใหญ่ขึ้นอย่างนี้เนาะ
พุงใหญ่ขึ้นแล้วก็บอกเยี่ยว
มีการปวดหลังปวดอะไรบ้างไหมครับ
แต่ปวดหลังมันค่อยปวดแต่มัน
ไม่ค่อยปวดเนาะนะครับนั่นคือเกี่ยวกับไตเรื้อรังของเรานะเนาะ
อืด
ครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยต่อมาก็คือเป็นเกี่ยวกับความดันโลหิตสูง
ความดัน
ทุกข์ทรมานยังไงบ้างความดันโลหิตสูงเนี่ย
ทำให้ปวดหัว
ปวดหัวเหรอเคยขึ้นสูงสุดเท่าไหร่ครับลุง
180ประมาณว่า
180เลย ปวดมึบมับมึบมับอย่างนี้เลยไหม
ปวด
ครับแล้วก็อาการต่อมาก็คือเป็นเกี่ยวกับอะไรอีกนะเบาหวานเหรอ
เบาหวาน
เบาหวานนี่ทุกข์ทรมานยังไงบ้างลุง
เบาหวานมัน แบบมันเหนื่อยมันหอบมัน
เหนื่อยหอบ
หอบ
นั่งเฉยๆนี่เหนื่อยไหมครับ นั่งเฉยๆนี่ก็เหนื่อยครับ
มันมาด้วยกันหมดเลยว่า
มีการคอแห้งอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
มี
กินน้ำบ่อย
กินน้ำบ่อย
กลางคืนนี้เยี่ยวคืนครั้งละคืนละกี่ครั้งอะครับ
เมียมันบวมนี่ มันมีเยี่ยวเลย
โอ้ตอนที่บวมไตเรื้อรังเนี่ยเยี่ยวไม่ออกเลย
เยี่ยวไม่ออกเลยได้ไปสวนออก
เหี่ยวบ่ออกเลย ต้องไปเอายามา
ได้ไปสวนเยี่ยว
สวนโรงพยาบาล
สวนเหี่ยว
โอ้
สวนออกแล้วก็เอายาขับเหี่ยวมากิน
ครับตอนนั้นนี่สนุกไหมครับตอนสวนเนี่ยลุง สนุกไหมตอนสวน
ใช้ยาฉีด
อ๋อ
ต้องปวด
อ๋อใช้ยาฉีดก็ไม่ปวดไม่รู้สึกอะไรเลย
มันปวด
ปวด
ปวดขึ้น
ฉีดได้ไปเกิ่งเดียวจะย่างฉีดก่อนเข็มใส่สลีเข้าไปอะ
ฉีด ยาบังคับ
ยาบังคับ
เยี่ยว
ยาบังคับเยี่ยวเยี่ยวออกมาอย่างนี้เนาะ
เยี่ยวออกมา
ครับความดันก็เบาหวานด้วยเบาหวานนี่ขึ้นสูงสุดเท่าไหร่ครับลุง
เมื่อวาน180เหมือนกัน
180นะครับเวลาหิวนี่หิวจัดไหม
รู้จัก
ถ้าไม่ได้กินนี่เป็นยังไงบ้าง ถ้ากินข้าวไม่ทันเงี้ย
มัน
ชัน
สั่นมันเป็นสั่นเป็น
มันเป็นสั่นๆตัวสั่นงี้เหรอ
เป็นสั้นจะไปดี
ตัวสั่น
เหนื่อยด้วยไหม
เหนื่อยหายใจ
เหนื่อยด้วยโอ้โห
หอบ
ครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือรูมาตอย
มาต่อย
ลงมาดอยนะคะมัน
ใช่ไหมครับรูมาตอยนี่เป็นยังไงบ้างลุง
ดอย
ลงมาต่อย
มือนี่เป็นแบบนี้
มือนี่มาเข้ากันแล้ว
ลักษณะมันเป็นยังไงบ้าง
มันแข็ง
ปวด
มือมันจะล็อกงี้เหรอ
มันเข้า
กำเข้าได้ไหม
เวลาปวดนี่
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
กำยังก็ไปได้
โคตรเข้าก็ไม่ภรรยาโคตร
โคตรเข้า
อ๋อจะตักข้าวนี่ก็ต้องให้
โคตรเดียว
นะ
แฟนตัก
ตัก
ปวด
ตักเองไม่ได้เลย
ฟาดเป็น
พ่อ
ปวดมากไหมลุง
มี
ปวดข้อเลย
ปวดตามข้อนี่ปวดมากไหม
ปวดมาก
หน้าหนาวนี่ปวดมากไหม
ปวดมากครับ
โอ้โห
ตั้งไฟ
ครับแล้ว
ดังไฟลนดังไฟ
และเอาผิง
ผิงไฟต้องเอามือผิงไฟค่อยดีขึ้นไงใช่ไหม
ยิงไฟ ดีขึ้น
แล้วแบบนี้ก็เวลาเราจะหยิบจับอะไรมันก็ลำบากสิ
หยิบไปได้
หยิบไม่ได้เลย
ล้างหน้าก็ไม่ได้
และเอา
ล้างหน้าเองยังไม่ได้เลย
อาบน้ำยังได้เลย
โอ้ขนาดนั้นเลยนะ
อาบน้ำให้ไม่ยิงถูสบู่
อาบ
เออ
ถูสบู่ให้
กำก๊อกอี้มันก็หลุดไปหากำนั่นนะ
ครับ ครับแม่บ้านก็ต้องถูสบู่ให้อีกด้วย
สบู่ให้
อาบที่เรา
แล้วก็อีกอันนึงนะครับยังไม่มีเพียงเท่านั้นครับยังมีอีกครับอันนึงก็คือไขมันอุดตันในหัวใจ เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอ
ถ้าเวลา นี้จะได้ พ่นยาเข้าไป
ครับตัวนี้อันตรายมากเลยนะครับอาจจะเฉียบพลันได้ในวันใดวันหนึ่งเนาะอาการมันทุกข์ทรมานยังไงบ้างครับคุณลุง
จะออก
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก
หายใจออก
มันจะแน่นอย่างนี้เหรอ
มันสักมันแน่นอก
แน่นที่หน้าอกเนี่ย
จะมีไอหมอจะมีอันนี้ขึ้นมานะ
แน่นอก บางทีก็ลุกขึ้นลุกตึก
พ่นคนเดียว พ่นยาคนเดียว
นอนอยู่
ครับผม อืมครับ
ตีหนึ่งตีสองก็ลุกตึกขึ้นมาก็ได้
ดึกๆนี่ก็ลุกขึ้นมาเวลามันแน่นเนี่ย
นี่
ครับแล้วมีการต้องกินยากระทันหันอะไรด้วยไหมครับ
มียาอมใต้ลิ้น
อ๋อมียาอมใต้ลิ้นต้องกินตลอดเลยโอ้ครับ
กินตลอด
กินแล้ว
คุณลุงรู้สึกท้อแท้บ้างไหมครับเนี่ย
ก็รู้สึก
หมดแล้วเราก็เทแก
ท้อแท้ไหม
บะมีบะค่อยเอาอย่างอ่ะบะค่อยยากแก่ละ
ไม่อยากจะทำการทำงานอะไรแล้ว
อยากจะทำละ
ไม่อยากยากการยากงานแล้ว
อยาก บะค่อยยากละ
ไม่อยากได้อยากดีอะไรแล้ว ครับแล้วทำอย่างไรถึงได้มารู้จักกับคาวตองแม็กได้อะลุง
ฟังวิทยุเนี่ย
ได้ยิน ฟังวิทยุประมาณ
ฟังวิทยุ ครับ
วิทยุฟังแล้ว 70,000
7:30 ไปกะ
อ่า
ฟังมาประมาณสัก
ฟังแล้วคนนั้นก็หายคนนี้ก็หายเนาะ
ครึ่งเดือนมาละ
ครับ
ไปฟังว่า ไปสัมภาษณ์ที่ จังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับมัน
ครับผม ส่วนมากเป็นภาษาอีสานอย่างนี้นะ
ภาษาอีสาน
ฟังอีสานรู้เรื่องเลยลุง
รู้เรื่องกัน
รู้
ฟังรู้เรื่อง หนุ่มยศสุนทรสัมภาษณ์นี่นะ
เข้ามาจะฟังตุ้งบอล แล้วก็บอก
อ๋อ
แต่
เขาก็บอกจุ
ครับผมแล้วพอได้ข่าวตองแม็กมาแล้วได้เริ่มต้นดื่มยังไงบ้างครับลุง
เกี่ยวคนนี้อะ
ทีแรก เอาไป5อันนี้10 ซีซี
ตอนแรกนี่กิน10 ซีซีเลยเหรอ อืมครับก็คือ
5 ซีซี
อาเชิญครับ
เขาเอาไว้แบบนี้
ประมาณ5 ซีซีประมาณกินแรกของแก้วเนี่ยเนาะ
นี่
แก้ว
ครับพอกินไปแล้วมันกระทุ้งไหม
เกี่ยวโบกได้
กินแล้วมันทำปวดมือปวดข้อมือ
ปวดข้อมือปกติมันก็ปวดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ต้อง ปวด กินได้ประมาณสักติด มันจะเริ่มปวด
ครับ เออ
กว่าเดิม
ปวดยิ่งกว่าเดิมอีกเหรอ
ยิ่งกว่าเดิม
จะย่าง
ตกใจไหมตอนนั้นน่ะ
ก็ดีกินไป
อยู่ไม่ได้แล้วปวดอยู่แต่ก็ไม่ได้ด้วย
เกินหนึ่งแล้วจะย่างปวด
อืม
ปวดเกิน
ก็เอายาที่หมอให้น่ะยาแก้ปวดน่ะ
พอยาแก้ปวดกินมาเท้าด้วย
ให้กินเลย
อืมมากินโตย
บะย่างจะลองกินให้มันเสี่ยงๆมาฟังมันที่เป็นออกวิทยุว่า
ก็ ครับ
เป็นให้กินติ๊กๆมาย่างละกินทั้งหมด
อืม อืม ยาที่หมอฮื้อมานี่ก็คือกินคู่กันด้วย
หมดก็จะชี้มาแหม
กูกัน
โอ้โหครับก็ประมาณกี่วันถึงอาการดีขึ้นครับลุง
ประมาณหนึ่งติดที่มันปวดที่
ประมาณ1 สัปดาห์ที่ปวดอยู่เนี่ย
ปวดที่ประมาณสัปดาห์
ครับ หลังจากนั้นเนี่ยอาการทุกข์ทรมานดีขึ้นไหม
มันจะเบาขึ้นเบาขึ้น
ในส่วนตัวนี่คือเบาขึ้นอย่างเงี้ยเหรอครับ
เบาขึ้น
เอออย่างปัญหาเกี่ยวกับโรคประจำตัวของเราเช่นไตเรื้อรังเนี่ย
แต่หาได้ชาตินี้ตายดีขึ้น
อะไรนะครับ
ตายมันจะดีขึ้น
ไตดีขึ้นไตดีขึ้นยังไงครับ
ตายมันจะรู้สึกว่า จะเยี่ยวจะ พอทำงานจะบอกปวดเอวละ
ปกติเนี่ย ถ้าทำงานมันจะแบบ
อ๋อเวลาทำงานจะไม่ปวดเอว
ไม่ปวดเอวละ
ปวดเอวแล้วก็ไม่ได้กินยาครับเหนียวตัวแล้ว
อาการปวดเหลือเยอะไหมตอนนี้
อาการปวดไม่มีแล้ว
ยาขับเยี่ยวต้องกินไหม
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินได้
ไม่ได้กินยา
ต้องกินยา
กิน
ขับเยี่ยว
คาตองมายาขับเยี่ยวหมอตัดออกไป4
ข้าวตองได้ไม่ได้กินยาครับเหนียว
อย่าง
โอ้เหรอ
ลดไขมัน
ตัดยาไขมันออก
ขับเยี่ยว
แล้วก็ตัดยาขับเยี่ยวออกตัดยาอะไรออกอีก
ยาลดบวม
ยาลดบวมก็ตัดออกอีก
แล้วยาลดความดัน
อีก แล้วก็ยาลดความดันก็ตัดออกอีก หมอตัดยาออกจริงๆเลยลุง
ออกหมด
ตัดออกหมดแล้วเดียวกินอย่างเดียว
ไม่ได้ขี้จูนะเนี่ย
บัดที่
ไ
ไม่ได้จูหนุ่มยศ
จู
ม่ได้จุ
สุนทรนะ
ไม่ได้จู
โอ
ก็ว่าแต่
้
เมื่อวานนี่ปล่อย
เนี่ย แต่ว่าไป
กวดเลือดแตกเลือดออกกวดดูต่อย
ครับ อืม
หมอว่า หมอพระเจ้าว่าเป็นโรคไตมาก่อน
เหรอขนาดนั้นเลย
ว่าดีเหลือเก่าไปว่าหมอ
โอ
ไต
ว่าดี
้
ดีแล้ว
เหลือเก่า ดีขึ้นมา
ครับดีขึ้นมาแล้วก็จากตัวบวม60กว่ากิโลเนี่ยน้ำหนักปกติ47เท่านั้นเอง มันดีขึ้นไหมตัวนี้น้ำความบวมเนี่ย
ความบอมไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอะ
ไม่มีแล้ว
ไปสองเดือนมีแล้ว
ตัวมันยุบเข้ายุบเข้าเงี้ยเหรอ
เหี่ยวก็
ตรวจแรกครั้งแรก
ไม่ขาดเหี่ยวก็ใส
เป็นหน้าสุดเนี่ยแต่ว่า 2 เดือนเป็นหน้า
ครับเยี่ยวก็ไม่ขัดไม่แล้วก็ใส
ใส
แต่ว่าลูกบา
ไม่ขุ่น
ไม่คุณ
โอ้อาการปวดหลังก็ไม่มี
ทำงานหนักก็ไม่เจ็บเอว
ที่หมอพูดว่า ไม่อยากจะเชื่อว่าเคยเป็นโรคไตมาก่อนนี่เป็นเรื่องจริงไหมลุงเนี่ย
เรื่องจริง
เรื่องจริงนะ
แต่ถามถึงบ้านนี่เนี่ยหมอเขากลัวผี
ก็ยัง
เขารู้จักกันทั้งบ้านเลยไหมแม่
อ่ะ
ผมไปเอา
เทยเนี่ย
ผมว่าเคยเป็นไปบอกหมอว่าเคยเป็นโรคไตมาก่อนหมอว่า ไหนว่าเคยเป็นโรคไตมันยังไม่มีประวัตินี่ยังไม่มีหมอบอกว่าประโคตรประวัติที่
อืม
พยาบาล
ครับผม
เอามาเปี้ยหมอหมอว่า ไม่ใช่อ่ะ
ประวัติอ๋อที่แรกคือไปค้นประวัติมาบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตหมอไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
บอกว่าไปค้นผิดหรือเปล่า
โคตรผิดหรือเปล่า
โอ้ โหขนาดนั้นเลย
ก็ตายดีกว่าเก่าเห็นว่า
คุณลุงตอนที่หมอว่าอย่างนั้นคุณลุงรู้สึกไงบ้าง
ไงดีใจไป
ดีใจอะเนาะ
มีกำลังใจ
กำลังใจกลับคืนมาเลยแล้วปัญหาเกี่ยวกับความดันดีขึ้นไหมลุง
ใจ ความดันก็ปกติเลย
ความดันนี่ปกติเลยจาก180นี่เป็นปกติเลยลุง
ปกติ
อาการปวดหัวนี่เหลือเยอะไหมตอนนี้
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วไม่ปวดละโอ้โห
ไม่ปวด แต่เดี๋ยวนี้จะมีนี่จะมีข้อนี้นิดหน่อย
อ๋อเกี่ยวกับรูมาตอยนี่ใช่ไหมฮะ
ลงมาต่อย
รูมาตอยก็ยังมีอาการปวดอยู่บ้าง
ปวดบ้าง
ครับปวดเยอะไหมครับลุง
แต่ปวดได้ทำงานได้
อ๋อปวดแต่ก็พอทำงานได้ถ้าเปรียบเทียบกับแต่ก่อนนี่แตกต่างเยอะไหม
ทำงานได้ แตกต่างเยอะก่อนเยอะ
แตกต่างเยอะเลยแสดงว่าดีขึ้นใช่ไหมรูมาตอยเนี่ย
ไม่ได้ทำงานนะ ดีขึ้น
รูมาตอยก็ดีขึ้นอีกอ่ะนะครับต่อมาก็คือเกี่ยวกับเบาหวานนี่ดีขึ้นไหมลุง
ดีขึ้นหมด
เบาหวานก็ดีขึ้นอีกเหรอเบาหวานนี่จากเคยวัดน้ำตาลได้180มีอาการเหนื่อยอาการสั่นตอนนี้เป็นยังไงบ้างลุง
เรื่องนี้ปกติดีแล้ว
น้ำตาลนี่ปกติไหม
ปกติหมด
ปกติอีกโอ้โห
เพราะว่าไปโยเรียกแต่ว่าเป็นว่าปกติหมดเลย
เบาหวานนี่ก็ปกติอาการเหนื่อยอาการสั่นตอนเวลาหิวข้าวนี่ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
มันมีแล้ว
คอแห้งนี่มีไหม
ก็ให้มันมีแล้ว
อ๋อคอแห้งก็ไม่มีอีก
ยาลดไขมันก็ไม่ได้กินแล้วเนี่ย
รู้สึกว่าคุณลุงศรีเนี่ยจะรู้สึกว่าจะทานคาวตองแม็กได้ถูกกับโรคจริงๆเลยนะเนี่ย
ครบโลก
แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีอีกอันหนึ่งก็คือไขมันอุดตันในหลอดเลือดในหัวใจ เวลากำเริบขึ้นมาเนี่ยนะครับเลือดไปเลี้ยงในหัวใจไม่ทันมันจะแน่นขึ้นมา
มีสั่นใจสั่น
มันจะสั่นใช่ไหม
ใจสั่น
ดึกๆก็ลุกขึ้นมาด้วยตอนนี้อาการแน่นอาการใจสั่นนี่เหลือเยอะไหม
ลุกขึ้นมา ไม่มีแล้ว
ไม่มีอีก
ครับ
โอ้โห
พ่นหมอจะเอา ยาพ่นให้เดี๋ยวไม่ได้ใจแล้วยาพ่น
แต่ก่อนนี้ใช้ยาพ่น
ยาพ่นถ้าว่าใจสั่น
ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว
ใจพ่น
ยาอมใต้ลิ้นได้ใช้ไหมตอนนี้
ไม่ได้ใช้แล้ว
ก็ไม่ได้ใช้อีก ไม่ได้ขี้จูนะ
ไม่ได้คิดอยู่นะ
<laughs> โอ้โหแล้วก็บอกว่าเห็นบอกว่าคุณลุงเองนี่นะครับก็ไปบอกต่อเพื่อนบ้านด้วย
บอกต่อ
อืม
ไปบอกต่อ เพื่อนบ้านไปเอาขวดเปล่าไปให้เขาไปดูก็ด้วย
อืมไปซื้อเอาหน้าที่ร้านลีเน็ตคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ขวดเปล่า ร้านลินิต
เออไปซื้อที่ร้านลีเน็ตก็บอกเขาไปหลายคนละ
บอกอะไร
เขาพากันไปไหมล่ะลุง
แนะนำเขาไป บางคนก็ว่าแพง
อืมเห็นบอก
กินไม่ได้
มีที่ร้านค้าแม่คำแพงเนี่ย ใช่ไหมแม่คำแพงนี่ก็
มีเบอร์โทรก็
แม่คำแดง
แดง
แม่คำแดง
แม่คำแดงนี่ก็คุณลุงเป็นคนบอกใช่ไหม
เป็น โรคไตนะเขาแนะนำมัน
เออเขาดีขึ้นไหม
เขาดีขึ้นไปถามเขาว่าดีขึ้น
โอ้โห ดีขึ้นใช่ไหมลุงรู้สึกภูมิใจไหมครับลุง
ดีภูมิใจ
ที่ได้มีส่วนช่วยเหลือเพื่อนบ้านเนาะ
ครับ
โอ้ครับคุณลุงครับกินข้าวตอแม็กมากี่ขวดแล้ว
เจ้ามา2 ขวด
2 ขวดเท่านั้นเองเอ้ยเนาะ
ก็กว่า
รู้สึกพอใจไหมครับ
พอใจ
ถ้าวัดเป็นคะแนนความรู้สึกคะแนนเต็มร้อยอยากจะให้กี่คะแนน
ข้อ10
โอ้โหครับสุดยอด
เหลือ10 เดียวยังข้
เหลือแต่ข้อนิดหน่อย
อนี้หน่อย
ไม่เป็นไรจิ๊บจิ๊บเนาะลุงเนาะ
ครับ
<laughs> 1,200นี่แพงไปไหม
แล้วแพงก็ไม่แพงกินแล้วทำงานได้
กินแล้วทำงานได้สั้นๆเลยเนาะคุ้มค่าเงินเนาะลุงเนาะ
คุ้มค่า
ครับคุณลุงช่วยบอกต่อความรู้สึกไปหาพี่น้องชาวอำเภอลี้ที่ฟังรายการหน่อยใครที่เป็นเหมือนกันกับคุณลุงคุณลุงอยากจะบอกผ่านรายการว่าอย่างไรครับ
คนที่เปิด แบบลุงนี่ขอเอาข้าวตองมากิน
ครับ
ว่ามันกินแล้วมันจะ รู้สึกดีขึ้น
ครับ เปิดใจลองไปกินดูเนาะ
ครับ
ไม่ผิดหวังหรอกเนาะลุงเนาะ
ไม่ผิดหวัง
โอ้โหเยี่ยมเลยครับก็ หนุ่มยศสุนทรเองนะครับเดินทางมาจากอีสานนะครับพร้อมกับคุณชายขาวตองหนุ่มลำสะแทดนี่นะครับก็ได้มาจ้างคุณลุงพูดกี่บาทครับ วันนี้
ไม่ได้จ้าง
ไม่ได้จ้างนะ2 สลึงก็ไม่ได้
ไม่ได้
พูดจากใจ
กับ
อนุญาตไหมท่านหนุ่มยศสุนทรจะนำบทสัมภาษณ์ไปเผยแพร่
กับอนุญาต
อนุญาตเนาะเป็นวิทยาทานร่วมกันนะครับคุณลุงครับ
ครับ
โอเคเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังที่ฟังรายการแล้วต้องการอยากจะมาเยี่ยมคุณลุงศรีปัญญาแดงนะครับก็มาเยี่ยมได้ที่บ้านเลขที่อะไรนะครับ
66
หมู่
หมู่14แม่เถอะบ้านแม่เทย
ตำบล
ตำบลแม่ตื่น
อำเภอ
อำเภอลี้
จังหวัด
จังหวัดลำพูน
เบอร์โทรศัพท์ของคุณลุงก็คือ 086 657 0814 086 657 0814 โทรศัพท์มาสอบถามคุณพ่อศรีคุณลุงศรีได้เนาะ
ได้ทุกเวลา
พร้อมที่จะให้ข้อมูลตามความเป็นจริงเนาะ
ครับ
โอเคเลยนะครับก็ขอให้คุณลุงศรีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้ไปตลอดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนที่สำคัญที่สุดเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานเป็นนานๆนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี